สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC Big Survey ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญ รุ่นสยบไพรีพินาศนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมมา ทำคลิปให้ FC ได้รับชมนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างนะครับ ปี63นะครับผม นะครับ ปี 2563 นะครับเหรียญรุ่นนี้นะ แต่ว่าเพิ่งเอามาทำคลิปนะ ก็ เหรียญรุ่นนี้นี่ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมนะ เป็น2พิมพ์นะ มี2พิมพ์นะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ ตลับด้านนอกก็จะเป็นสีออกสีครีมนะครับ แล้วก็ นะตัวหนังสือสกรีนนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับนะด้านหลังเหรียญก็จะเป็นเสือนะครับ เสือตะกบแบบนี้นะ สยบไพรีพินาศนะครับผมได้มา2ลุ้นนะ2เหรียญนะ มาดูด้านในกันนะครับ ดูความสวยงามนะครับผม นะอันนี้เป็น เนื้อ อาบเงินนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับผมนะอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะ เนื้อกระไหลทองเนื้ออาบทองนั้นอันเดียวกันนะครับ สวยงามนะเหรียญนี่ยังกับเป็น เนื้อทองคำนะครับผมนะ เหรียญนี่เป็นพิมพ์เสมานะครับผม พิมพ์เสมาแล้วก็ ด้านล่างเป็นเสือนะครับ เป็นเสือ เดี๋ยวผม เอากล้องส่องให้ดูนะ เหรียญจะเป็นพิมพ์เสมาแบบเต็มองค์นะครับผมหลวงพ่อพัฒน์นะ เหรียญจะสวยงามแบบนี้นะด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับผม นะ อยู่ในท่า ทำสมาธินะ ท่าวิปัสสนานะครับผม นะก็ เหรียญนี่โดยรวมนี่สวยนะ เหรียญสวยมากนะครับเหรียญเป็นสีทองอร่ามอย่างกับเนื้อทองคำเลยนะครับเหรียญนี้นะ พิมพ์เสมานี่สวยอยู่แล้วนะครับ นะครับเหรียญก็สวยนะ ไม่เล็กและไม่ใหญ่มากนะด้านข้างเหรียญนี่ก็ ไม่ได้หนามากนะครับผมกำลังสวยเลยนะครับ นะเป็นขอบตัดนะครับผมเหรียญสมัยนี้ขอบตัดนะ ด้านหลังก็จะเป็นเสือนะครับเสือท่า เป็นท่าตะกบแบบนี้นะสวยงามนะครับผม ดูพุทธศิลป์นะพุทธศิลป์นี่สวยงามเลยนะ แล้วก็พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงนะสุดยอดนะ สังเกตดูว่าเหรียญนี่จะสวยงามนะขอบเหรียญนะครับ น่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม รหัสโค้ด181นะฮะสามหลักนะฮะ รหัสโค้ด181นะครับผม จัดสร้างมาแล้วก็2 ปีผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้2565แล้วนะฮะ ก็สร้างอันนี้สร้างปี พระออกปี663นะครับผม2563นะมีเขาจะตอกหัวเสือนะครับตอกโค้ดตรงนี้นะตอกหัวเสือนะ นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดขายจุด นะจุดจ่ายตังเลยนะครับผมนะจุดแบบว่า เหรียญแท้นะครับผมนะเหรียญแท้นี่ต้องดูแบบนี้เลยนะ อนาคตข้างหน้านี่คือ อันนี้เป็นจุดหนึ่งเลยที่ต้องดูนะครับผม นะครับ รุ่นนี้นี่ สวยงามนะดูนะครับดูหน้าเสือนะฮะ หน้าเสือนะฮะ นะครับ ในพุทธศิลป์ดีพุทธคุณสุดยอดนะปลุกเสกวิธีใหญ่นะครับผมนะ เหรียญรุ่นนี้นะสยบไพรีพินาศนะครับผม มาดูอีก หนึ่งเหรียญนะครับอันนี้เป็น พิมพ์ รูปไข่นะครับผม นะพิมพ์รูปไข่นะครับ องค์นี้เป็นทองแดงรมดำนะครับผมทองแดงรมดำสวยงามนะฮะ ก็ รุ่นนี้นะครับจะมีอยู่2พิมพ์นะครับผมเป็นพิมพ์เสมาแล้วก็พิมพ์รูปไข่นะครับ นะดูความสวยงามก่อนนะครับอันนี้ก็พิมพ์รูปไข่ก็จะแบบนี้นะ แล้วก็ตอกโค้ดเสือด้านหน้านะครับผมนะเหรียญนี้นะ พระครู นิวิต ปุญญากรนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมเป็นชื่อตำแหน่งเต็มเลยนะ เป็นชื่อเต็มๆหลวงพ่อเลยครับปุญญากาโมนะครับผม นะ มีเสือ2ตัวนะอยู่ด้านล่างนะครับผมค่าเป็นแบบ รูปไข่นะครับ นะก็ทองแดงรมดำก็สวยงามนะครับสวยอีกแบบนะดูเข้มขลังนะครับ นะดูเข้มขลังนี่ครับเหรียญจริงนี่สวยมากนะผมบอกเลยนะ นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้าน เลขโค้ด11514นะครับผม11514นะครับ5หลักนะครับเลขโค้ด นะครับ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อพัดนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นะครับพศที่จัดสร้างนะที่ออกนะครับ นะรุ่นนี้ปลุกเสกหลายวาระนะครับผมวิธีใหญ่นะแล้วก็ วิธีดีนะครับ หลวงพ่อนี่เกจิอาจารย์นี่ลองเรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับผม ระดับแบบว่า มีชื่อเสียงทั้งนั้นนะ ตรงนี้เป็นยัน นะเขียนว่า สยบไพรีพินาศนะครับผม นะตรงนี้ก็เป็นยันนะอักขระเลขยันนะครับ สวยงามนะครับล้อมรอบเหรียญเลยนะครับ นะครับ ทองแดงรมดำนะครับเหรียญสวยนะครับ นะนี่ก็เสือก็ ชัดเจนนะครับสวยงามนะครับคือ แกะออกมาได้สวยนะ มีสองพิมพ์นะแล้วแต่ใครจะชอบผมว่าสวยก็สวยทั้งสองแบบนะครับผม นะสวยทั้งสองพิมพ์เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ก็ ใบรายการนะครับผมนะ <coughs> ปลุกเสกหลายวาระนะครับผมนะวิธี ดีวิธีใหญ่นะครับแล้วก็ รุ่นนี้นะครับสมทบทุนสร้าง ศาลานะครับผมนะหลวงพ่อพัดหรือว่า และ สมทบทุนนะครับเอาเงินมอบหลวงพ่อมอบให้ถวายหลวงพ่อพัดนะแล้วก็ไป หลวงพ่อก็นำไปสร้าง อะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะ ครับ นะครับ เกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นนะครับที่มาปลุกเสกนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะฮะสยบไพรีพินาศครับผม นะครับ ก็ในลังจะมีอยู่2พิมพ์นะครับผมนะพิมพ์รูปไข่พิมพ์เสมานะครับผมนะ ก็ราคายกลังนะครับรุ่นนี้นะ ราคายกลังอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับผม นะออกใหม่ๆนะ 24,000 บาทนะแต่นี่ผ่านมา2 ปีแล้วนะ ราคาก็ คือต้องขึ้นสูงแน่นอนนะครับไม่มีราคาถูกๆนะ ออกแรกๆก็ ราคาก็ หลักร้อยครับนะหลักร้อยนะแต่ตอนนี้ก็ราคาก็ขึ้นเก็บหลักเป็นหลักพันแล้วครับเนื้อบนๆก็หลักพันนะเนื้อเงินนะ ในลังจะมีอยู่เนื้อเงิน4เหรียญนะครับผมนะ ในลังมี เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน4เหรียญนะครับผมเนื้อเงินนะครับ ยกลังนะการันตีเนื้อเงิน4เหรียญนะครับ นะ มีเนื้อเงินลงยา2เหรียญนะครับแล้วก็ มีเนื้อเงินลงยาจีวรอีก2เหรียญนะครับ นะ ในลังมี2พิมพ์นะครับก็มีพิมพ์เสมาอยู่50องค์นะครับแล้วก็พิมพ์รูปไข่อีก50องค์ก็เป็นอยู่100องค์นะครับในลังนะครับผมนะ ในลังมีอยู่100ลุ้นนะ100ลุ้น นะครับ ผู้สร้างก็จะเป็นเจ้าคุณนะครับ เจ้าคุณสมเด็จธงชัยนะครับเป็นผู้จัดสร้างนะครับผม นะหลวงพ่อ อธิษฐานจิตนะครับผม หลวงพ่อ อิฐนะครับหลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณีนะครับผมเมตตาวาง แบบนะครับเสือนะครับ วางเสือในเหรียญนะครับผมก็ เสือในเหรียญก็เนี่ยครับนะ หลวงพ่ออิฐนะวัดจุฬามณีนะผมนะแล้วก็ วางอักขระเลขยันต์นะครับผมนะ แล้วก็หลวงพ่อพัดนะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับผมนะ หลวงพ่อพัดเป็นผู้ปลุกเสกนะรุ่นนี้นะครับ ในลังสวยงามนะผมนะ ในลังก็จะมี จอง นะถ้าจองยกลังนี่การันตีแถม เนื้อเซอร์ไพรส์นะครับ1เหรียญนะครับในลังนะผมมี1เหรียญนะไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรนะ เป็นแบบเซอร์ไพรส์นะ สวยงามนะรุ่นนี้นะครับ มีหลายเนื้อในลังนะครับที่ได้ลุ้นกันนะครับมีหลายเนื้อหลายพิมพ์หลาย แบบนะครับผมนะมีงานหน้ากากด้วยครับมีงานลงยานะครับผม ในลังมีทองฝาบาทนะครับ มีเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งนะแล้วก็มีเนื้อเงินนะครับ เนื้อซุปสามกษัตริย์นะครับผมแล้วก็กระไหลเงินกระไหลทองนะ เนื้อทองแดงลมดำนะครับเนื้อปากก้านะครับผม นะกับประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นเนื้อกระไหลทองนะ แล้วก็เนื้อทองแดงลมดำนะครับนะเนี่ยผมได้มาสองเนื้อสองลุ้นนะครับแล้วก็สองพิมพ์นะครับผม นะสวยงามแบบนี้เลยนะ เหรียญนะครับ นะเหรียญ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวออกมาให้ดูดีกว่านะครับแบบนี้เห็นชัดกว่านะ สยบไพรีพินาศนะครับผม ถ้าเป็นรูปไข่นี่จะตอกหัวเสือด้านหน้านะครับ ตอกหัวเสือด้านหน้าตรงนี้นะข้าง ข้างใบหูหลวงพ่อตรงนี้นะข้างขวานะครับ นะ แบบนี้เลยนะ แต่ถ้าพิมพ์เสมานี่จะตอกหัวเสือด้านหลังนะครับผม ตอกหัวเสือด้านหลังนะ ด้านหลังเหรียญนะครับตรงนี้นะ เหรียญไม่ได้เหรียญกำลังสวยแล้วครับ เหรียญกำลังสวยเลย นะครับ รุ่นสยบไพรีพินาศนะครับผม นะ ตลับจะเป็นแบบนี้นะจำไว้นะครับตลับนะ ก็ถ้าเป็น อันนี้ตลับเดี๋ยวนี้พระนี่เก๊นี่บอกว่าเก๊ยันตลับนะยัน ที่ใส่พระเลยนะ ยันตลับพระนะครับค่าเก๊นะงานเก๊นะต้องดู ด้วยนะครับผม นะ ถ้าเราเห็นตลับพระไม่ใช่อย่างที่เราเคยเห็นนี่คือ ก็ อย่าเสี่ยงเอาอย่าเสี่ยงเอานะครับผมนะ กำมะหยี่สีแดงนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ก็สวยนะสำหรับรุ่นนี้นะผมนะรายการนะก็ประมาณนี้นะครับผม นะใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง Big Survey ด้วยนะครับ นะ ฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับผมนะเข้า เพจ Facebook นะครับ Big ลำซัมนะครับแล้วก็ ช่อง ID Line นะครับผมนะผมจะ ลง ช่องทางการติดต่อไปให้นะครับแล้วก็ ช่องทางการติดต่อFacebook นะครับก็หลายๆช่องนะครับผมนะ Big Survey นะครับช่องนี้นะแล้วก็มี Big เด็กแพร่168นะครับผมนะช่อง YouTube นะครับแล้วก็ อีกช่องหนึ่งคือซุ้มอาชาพม่าแพร่นะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับไก่ชนนะ สามช่องนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทุกๆช่องทางนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใน EP ต่อไปนะครับนะใครชอบก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ